สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนสร้างป้ายรถเมล์กันนะจ๊ะ คือแบบว่าง่ายมาก ลองทำตามกันดูนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องใช้ฟอร์ม มันแบบพื้นๆเลยนะ สำหรับใครที่อยากลองหัดสร้างดู พี่ปอก็เห็นหลายคอมเมนต์แล้วบอกว่าสอนสร้างหน่อย เออ ก็เลยจะลองสอนสร้างให้ดูนะ มีฟอร์ มีวอล วอลเปเปอร์ อ่า เนี่ยเป็นพื้นแล้วก็กำแพง มีคือน้อยมากอะ ใช้ของน้อยมากก็มีแค่สองอย่าง เออ สองสามอย่าง มีบอร์ดอะไรแค่นี้นิดหน่อยเอง ง่ายมาก ลองทำกันดูนะจ๊ะ นี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นกระจกให้มันใสๆนิดนึง คนเข้ามา เอ่อ จะได้ไม่มืดเกินไปอะไรเงี้ย ถ้าป้ายรถเมล์มันไม่ติดเป็นพวกกระจงกระจกหรืออะไรเงี้ย มันน่ากลัวนะ เดี๋ยวคนเข้ามาทำร้ายเราเข้าใจปะ เออ แล้วก็นึก นึกถึงความเป็นจริง เราอยากให้ป้ายรถเมล์เราเป็นแบบไหน เราก็สร้างแบบนั้น จริงๆ ป้ายรถเมล์หรือที่รอ รอรถของประเทศเราก็จะเป็นแบบ เอ่อ เป็นโต๊ะ เป็นที่กันฝนนิดหน่อย แต่ว่าข้างๆฝนมาก็คือเปียกเหมือนเดิมนะจ๊ะ <laughs> มันคือแบบว่า อืม แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะ มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆศาลาริมทางอย่างเงี้ย โอ้ มันก็แบบเนาะ นิดนึง เราก็เลยอยากทำให้มันแบบดีขึ้นมา แบบสวยๆเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนี้นะจ๊ะ อ่า แล้วก็ทำรั้วรอบขอบชิดแต่ให้มันใส คนข้างนอกจะได้เห็นเราได้ เออ นี่เห็น เห็นเราได้แล้วเราก็จะได้เห็นรถเมล์ได้ด้วย อ่า ก็ติดฟงติดไฟ ติดเก้าอี้ ให้มันแบบเออ ดูดีนิดนึง น่าใช้อะไรอย่างเงี้ย สะอาดสะอ้านนะ พี่ปอก็มีไอเดียเพิ่มมา คือปกติก็อีสามอันนั้นมันก็น่ารักอยู่แล้วเนาะ เออ <laughs> อันนี้คือแบบว่าอยากสร้างเป็นห้องน้ำร่วมด้วย อ่า ส่วนใหญ่คือปวดท้องไม่รู้จะเข้าตรงไหนไง เราจะกลับไปบ้านเหรอ ก็ไม่ได้ คือแบบงงมากเลยเนาะ ประเทศเราแบบไม่มีห้องน้ำอ่ะ แบบห้องน้ำสาธารณะ คือแบบมีน้อยอ่ะ น้อยมาก มันจะมีแค่บางที่เองเนาะ ก็นึกถึงสภาพว่าถ้าเราปวดท้องฉี่เราจะไปฉี่ที่ไหนใช่ป่ะ ก็ต้องแบบเข้าร้านอะไรเงี้ย บางทีร้านเขาก็ไม่ให้เข้าไง เนาะ เออ ต้องกินแบบสั่งก๋วยเตี๋ยวจานนึง แบบว่าเออ ปวดฉี่ขอเข้าห้องน้ำ มันจริงไม่ได้อยากกินก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> อยากไปฉี่ อะไรแบบนี้ เออ นี่พี่ปอก็เลยได้ไอเดียว่าทำเป็นห้องน้ำสาธารณะ อยู่กับป้ายรถเมล์ด้วย อ่า ทำเป็นสีแดง ก็จะคล้ายๆกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ตู้โทรศัพท์ของต่างประเทศอะ เขาจะเป็นสีแดงอะ เราจะได้รู้ว่า เอ้ย ตรงนี้คือตู้โทรศัพท์นะ อันนี้เราก็ใช้สีแดงแทนก็แบบ เฮ้ย นี่คือห้องน้ำนะ อะไรแบบเนี้ย เออ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ใส่ประตงประตูให้เรียบร้อย จริงๆประตูใส่มันก็ไม่ได้ใช่ปะ พอห้องน้ำเนาะ เออ แล้วก็เอาเป็นประตูแบบทึบๆนิดนึง ห้องน้ำก็แต่งให้มันดูดีขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ใส่ต้นมนต้นไม้อะไรเงี้ย ชักโครกอะไรแบบนี้เข้าไปนะ อ่า ก็แล้วแต่คนแต่งเนาะว่าจะแต่งใส่อะไรลงไปพี่ปอแบบว่าทำง่ายๆก่อนนะเผื่อแบบว่าน้องๆอยากเอาไปลองทำดูจะได้ไม่ยากเกินไปนะดูรูปแบบการจัดวางก็ลองทำดูนะจริงๆแล้วพี่ปอจะหมุนแบบหลายรอบมากก็คือทุกคนก็ต้องหมุนใครสร้างบ้านมือใหม่มันก็ต้องหมุนหลายรอบกว่าจะเข้าล็อกเข้ามุมบางทีก็มีเหยินๆนิดนึงก็แบบว่าหลับตาข้างนึงด้วยนะจ๊ะบางทีเอออ่ะมันก็มีเหยินๆเหยินๆของมันไปอันนี้พี่ปอก็จะเอาเป็น เอ่อที่วางแล้วก็รอแบบว่า มันสำคัญมากเลยนะ อยากให้ประเทศเรามีคือแบบว่าเฮ้ยรถเมล์มาตอนอีกสิบนาทีรถเมล์มาถึงมันจะขึ้นเลยว่าอาสายสมมติหนึ่งห้าแปดอีกสิบนาทีจะมาอะไรเงี้ยอยากให้มันเป็นแบบนั้นมากเลยอ่ะไม่ใช่เรารอแบบไม่มีความหวังอ่ะแบบเฮ้ยมันจะมากี่โมงอ่ะหนึ่งห้าแปดมันจะมากี่โมงหนึ่งสามเจ็ดมันจะมากี่โมงอะไรเงี้ยเออโอเคนี่ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะก็ตกแต่งให้มันแบบว่าสวยงามนิดนึงนะจ๊ะรถไม่รู้ทำไมมาถึงมาจอดหน้าป้ายรถเมล์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันงงมากเลยอะลองสร้างกันดูนะว่ารถอะมันมาจอดที่ป้ายรถเมล์หรือเปล่าโอเคค่ะคลิปนี้ก็จบกันแล้วนะจ๊ะไว้เจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปจ้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไปแล้ว